สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลนะครับวันนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมวัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง วันนี้ตลาดแตกพี่น้องแน่นอีหลีนะครับงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางตลาดแตกพี่น้องแน่นอีหลี แน่นนะครับผมถือว่าแน่นแห้งนะครับผม ในหอยกะหลายคนมาซื้อมาขายกะหลายงัวควายแห้งหลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพี่น้องอันนี้คือโซนนอกเด้นี่บ่ได้โซนในโซนนอกอยู่พี่น้องแน่นอีหลีหลายอีหลีพี่น้องนะครับผมบ้านสว่างวัวงามฝากพี่ฝากน้องอีกคนนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้ออ่ะพาชมควายงัวงามเปิดคลิปโดยแม่ลูกงามพี่น้องสวัสดีครับขออนุญาต แม่ลูกกันอยู่บ่
ว่ามันแม่ลูกงัวเพิ่นครับ
โอ้ ว่าเพิ่นโอ้จับไว้โอ้จับไว้เพิ่นอ่ะ เพิ่นเปิดเท่าไหร่ล่ะเพิ่นคือใหญ่แท้ใหญ่
เปิดสามสิบเจ็ด
โอ้นี่ โอ้ยตัวบักใหญ่สามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้แต่ว่าบ่อนเจ้าของเพิ่นเสียดายเนาะอันนั้นก็แม่สาวน้อยอันนี้แม่สาวใหญ่สามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้นะครับผมตัวบักใหญ่เลยพี่น้องอ่ะย่างต่อพี่น้อง เพิ่นบ่เป็นเจ้าของเพิ่นมามันมีทุกสายพี่น้องสายข้างนอกนี่จะเป็นสายเนื้อหลายนะพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวจึงไปโซนในเนาะพี่น้องเนาะไปไปไปโซนในนะครับผม
ไอ้ก็ยืนเฉยตัว โอ้ย
นะครับผม
เป้ไปบอกให้น้ำพร้อมกัน
มีทุกสายเลยพี่น้องว่าแถวนี้นะครับ มีทุกสายสายเนื้อสายขุนสายสวยงามสายขั้วเลี่ยงนะครับผมอาสิพายางรอเบิ่งสักก่อนพี่น้อง อ่าเบิ่งบรรยากาศบรรยากาศซื้อขายหลายพี่น้องนะครับผม นะครับผมบรรยากาศการซื้อการขายอ่ะ อันนี้โซนนอกอยู่ที่พี่น้องว่าท่านเดี๋ยวเขาโซนในนะครับผมเดี๋ยวสีผ้า เขาโซนในอีกทีนึงนะครับผม ยาง ยางมาโซนนอกนะครับผมพี่น้องครับเอ้าว่าแต่เห็นหอยเต่า
ครับผม
อันมันคือนอน
งอนมันมันท้อง
<laughs> มันเมื่อยเอามันทองเอาลุกขึ้นนี่ละ
มันไง ท้องมันไง
สีบักตอนสุกเอาไปไปครับไป หอยเต่าว่าแต่เห็นหน้าสายบานๆเฮาว่าบานๆโอ้ยตาหนอกคืองามแต่ ท้องยังเหลือแล้วคือคักแต่ ท้องใหญ่ครับของหอยเต่าหกเจ็ดเดือนแล้วเบื้องหน้าตาของบ้านเฮาเด้พี่น้องสีบักตาลสุกเพิ่นว่านี่นะครับผมเพิ่นนอนมึงหันมันเมื่อยหลายมันท้องหลายเนาะท้องโดนแล้วท้องใหญ่แล้ว
เมื่อย
เมื่อยแล้วอ้าวเปิดเท่าไหร่หอยเต่า
ฮะ
เปิดเท่าไหร่นี่
เปิดเศร้าเจ็ดครับ
ว้าย ว้ายพี่น้องยี่สิบเจ็ดเพิ่งทองน้ำ โอ้ยพี่น้องราคาสองเจ็ดต่อรองได้อีกเนาะหอยเต่าเนาะ
เพื่อนเพื่อนแล้วมัน
โอ้ยอ้าว
เข้าใจว่า
มันตื่นมันตื่น มันตื่นสนามอ้าวฝากเบอร์โทรให้เต่ากัน
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่สามสี่เก้า
สี่สามสี่เก้าหอยต่อยเต่าอาจสามารถเปิดนะเอาเปิดเอ้า
ตัวนึงมีตัวนึง
นี่แม่บอกไงนี่ โอ้แม่บอกไงเปิดเท่าไหร่นี่
แม่ใหญ่เปิดว่าสามหาครับ
สามสิบห้าพี่น้องบ่ได้ทองตัว
เพราะท่านไหนมั่นใจเขาว่าทองมาแต่ว่าเพราะท่านไหนมั่นใจเพราะท่านไหน
โอ้ โอ้ บ่ท่านมั่นใจ
ตรวจที่ยังว่าเรียบร้อยแล้ว
โอ้ตัวนี้บ่มั่นใจสามสิบห้าเปิดในราคาบ่ประกันทองแต่ว่าตัวใหญ่พี่น้องสูงร้อยอุ้ยถ่ายสี่สิบห้าได้ความสูงเพิ่นแม่บ่ใหญ่แต่ว่าสีกาบไรบ่ได้สีเข้มปานใดแต่ว่างามพี่น้องเบิ่งเครื่องดำหางเพิ่นงามดีสามสิบห้าราคานี่เพิ่นน่ะเป็นโอ้ยโบเต็มพิกัดเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้อง
ครับผม
ห้อยเตาเพิ่นว่าเปิดสามสิบห้าแม่ใหญ่น้ำไตงามพี่น้องต้นโตดีสามสิบห้าแต่ว่าบ่ประกันทองเขาว่าผสมมาแล้วเพิ่นว่านะครับเพิ่นบ่ประกัน
ท่านไหนประกันว่าท่านไหนไป
อ่า
ประกันให้ในสุเนียวสุเนียวอื่นแต่ว่า
เออ
ว่าท่านไหน
ยังทองบ่ได้ประกันสามสิบห้าอันนี้ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดทองแล้วประกัน
ท้องแล้วตัวนี้
ประกันนี่สีนี่โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ ฝากอีกกันนะทบทวนเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่สามสี่เก้า
สี่สามสี่เก้าหอยเตาอาจสามารถพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผมอาครับผม
ครับ
ต่อพี่น้อง มาเบิ่งง่วงงามเพิ่นสิสะดวกให้คุณงามพี่น้องตัวนี้ สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายทำแม่สาวหน่อยเนาะลูกพ่อใดคือ
อยากจะไปลูกตัวได้
แต่ว่างามเนาะต้นโตดีลูกนี่เรามีก่อแน่นอนลูกพ่อดัง น้ำใต้ดีเครื่องดำหางงามพี่น้องต้นโตดีหนังหนาซายใหญ่เขาเอิ้นแต่ว่าเขาบ่ได้แต่งเพิ่นมีตำหนิแน่นิดนึงเนาะมันถึงอย่างบุล่ะ
เป็นกระลับ
โอ้ มันผ่านศึกเสือเหนือไตมาแล้วต่อไปบ่มีอะไรอีหล่ะสุดยอดเลยตะนอกตั้งตั้งตรงขนาดดีสูงร้อยสามสิบได้พี่น้องเปิดเท่าไหร่แม่สาวนี่
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดเนี่ยราคาเบิ่งพี่น้องโอ้ยเบิ่งหนังข้อหนา หนังหนาซายใหญ่เพิ่นพี่น้องต้นโตดีควายหัวแม่นี่ นะครับผมเปิดกับราคาเบาๆ มาจากไสครับ
ครับเป็นแก้ว
ข้ามเกินแก้วเบิ่งพี่น้องเบิ่งรายละเอียดเอาเบิ่งให้เต็มตัวพี่น้องอ่าเบิ่งเอา ซื้ออย่างก่อนฮะ
เอ๊ะ
เปิด
เปิดสี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ดหนึ่งพี่น้องอ่ะฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์
ห้าสี่ศูนย์ห้า
ห้าสี่ศูนย์ห้าโตงามดีพี่น้องต้นโตดีหัวแม่สาวหน่อยตัวนี้สี่สิบเอ็ดเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผม อ่ะยังต่อพี่น้อง ว่าโซนนอกนี่จะมีทุกสายพี่น้องทุกทุกสาย นะครับผมเพิ่นผูกไว้เดี๋ยวผมสิพยายามหา นะครับ เปิดราคาให้นะครับผมพยายามนะครับผมแต่ว่าอยู่โซนนอกสายเหนือจะหลายพี่น้องนะครับสายเหนือจะหลาย นะครับผม ย่างพี่น้องบรรยากาศ แน่นนะครับย่างเข้าไปในยากพี่น้อง คนหลายนะครับผมพี่น้อง สือพยายามนะครับผม เมื่อนี้ตลาดเปิดมาแน่นอีหลีพี่น้องนะครับผม อ้าว สวัสดีห้อยค่ำ ใจของห้อยค่ำ อ้าวเขาเอิ้นอย่างนี้ สีดำเนาะสีดำบักตาลสูเขาเอิ้นเนาะแม่บ้านๆอันนี้ลูกเพิ่นบ่ ลูกผู้สองตัวนะพี่น้องห้วยแม่บอนทองอยู่บ่คืออ่างลางทองแล้วโอ้ยแม่เป็นทองแล้วพี่น้องทองอ่างลางเลยแม่ลูกสายบ้านสีดำหัวดำลูกกระดำพี่น้องลูกผู้เนาะลูกผู้เปิดเป็นโคมบ่ เปิดเป็นคมคมนี่เท่าไหร่หอยคำ
สี่หมื่นสอง
สี่สิบสองเนี่ยเบิ่งรายละเอียดดีๆพี่น้องท้องแม่เพิ่นท้องเด้อพี่น้องสี่สิบสองเพิ่นเปิดท้องอ่างลางเลยแม่เพิ่นนะครับผมแต่ว่าเป็นง่วนบ้านเฮานะครับผมนี่เครื่องเพิ่นงัวดำล่ะพี่น้องอ่าเบิ่งเบิ่งเอาพี่น้องสี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้สองตัวซื้อสองได้สามเพราะว่าแม่เพิ่นท้องอยู่นะครับผมพี่น้องห้อยค่ำเพิ่นได้มาฝากพี่ตอนน้องเอาฝากเบอร์โทรได้บัดนี้ ฝากเบอร์โทรให้ค่ำ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เจ็ดห้า
ศูนย์เจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดสี่สอง
เท่าไหร่ก่อน
เจ็ดเจ็ดสี่สอง
เจ็ดเจ็ดสี่สองหอยค่ำบ้านโน่นขอเพิ่นได้มาสี่สิบสองเพิ่นเปิดไว้สองตัวพี่น้องสามกับในท้องเพิ่นผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอ่ะยางต่อ เอามาโซนในพี่น้องบ้านสมหวังเช่นเอาบ้านสมหวังงัวงามสิพามาโซนใน นะครับผมอ่ะ งัวงามอยู่ทางนี้พี่น้องหลายโซนในจะมีงัวงามหลายพี่น้องเอาเบิ่งบรรยากาศ การซื้อการขายงัวควายพี่น้องนะครับผม เบิ่ง
ง่วงมั้ง
ใจละของเจ้าได้แล้วบ่
เขาตัวนึง
ได้ขายหรือบ่โอ้มื้อนี้บ่ได้มาโอ้มาเบิ่ง ว่า <laughs> เบิ่งพี่น้องเพิ่น
ผมว่าไม่ได้
ขออนุญาตถ่ายทำน้ำเพิ่น
ไม่ได้ต้องคุยแล้วพวกมีขากันแหละ
แม่สาวหน่อยทั้งสอง <laughs> อ้าวของของพ่อบ่นี่
เนี่ยได้เชีย
ของพ่อบ่นี่
ครับผม
โอ้ย คืองามแต่เนาะอ่ะมามาเปิดราคาเบิ่งกันนะ งามแม่สาวน้อยงามดีพี่น้อง งามดีงามงามพี่น้องต้นโตดีแดงดีพี่น้อง ต้นโตดีสูงร้อยยี่สิบห้าได้ความสูงเครื่องดำหางยาวพี่น้องนะครับผม ลูกพ่อดังอยู่ดอกนะพ่อใส่เมางามนะครับแต่ว่าบ่ได้แต่งเขา นะครับเบิ่งเพิ่นกำลังคุยกันอยู่เบิ่งพี่น้อง นะแม่สาวน้อยเพิ่นเปิดเท่าใดเดี๋ยวสิฟังราคาเพิ่น นะครับผม
ฝากฮะ
เปิดเท่าใดพอ เปิดราคาเท่าใด
เปิดตึกๆครับเปิดไว้หาที่มาครับ
ห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ลูกพ่อใดครับ
เออ ลูกบักเข้พบแปดครับ
เชฟหกแปดพี่น้องห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้แม่สาวรายละเอียดเบิ่งไปแล้วเอาฝากเบอร์โทรนะครับมีผู้สนใจ
หาที่ป่าหาเมื่อหา ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
แปดสี่หนึ่งเก้า
แปดสี่หนึ่งเก้าพี่น้องผู้ใดสน
จันหมื่นล้าน
จันหมื่นล้าน
ครับผม
น่าจะใส่ล่ะ
มาจากกุดชุ่มครับยโสธรครับ
กุดชุ่มยโสธรจันหมื่นล้านกุดชุ่ม
ตำบลหนองแหนหมู่แปดเยอรวัตครับ
โอ้
แถวเย็นสิบเก้าต้นครับ
สุดยอด สุดยอดเลยจันหมื่นล้านห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
จันหมื่นล้าน
พี่น้องห้าสิบห้าลูกเคหกแปดเพิ่นเปิดไว้อ่ะอย่างต่อสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายถ้ำครับแม่สาวหน่อยทั้งสองเนาะ
ครับครับ
แม่สาวหน่อยไล่แล้วจังไดครับตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้สามหมื่นห้าพันครับ
สามสิบห้าตัวนี้
ตัวนี้สามเก้า
สามเก้าสามห้าสามเก้าสองแม่สาวเพิ่นเอามาเปิดพี่น้องสีบ่แดงเข้มแต่ว่าตัวนั้นเข้มกว่านะครับผมสองตัว มาจากไสครับ
มาจากยโสเฮาเนี่ยครับ
ยโสเฮานี่เนาะ
ครับบ้าน
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งรายละเอียดสูงร้อยยี่สิบห้าได้ความสูงเพิ่นแม่สาวนะครับผมแม่สาวหน่อยอยู่เบิ่งเครื่องดำพี่น้องหางยาวตัวนั้นหนากว่านะครับขนหนาน้ำไตงามต้นโตดีกว่าพี่น้องเอาย้อนแสงจังหน่อยทางนี้เครื่องดำทั้งสองเลยพี่น้องอ่ะย้อนแสงจังหน่อย สามหาสามเก้าที่บ่
ครับครับ
สามหาสามเก้าพี่น้องสองตัวมันใหญ่กว่ากันเนี่ยอ่ะฝากเบอร์โทรนี่ครับมัน
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
สี่เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสอง
ครับพอเดชา
พอเดชา
บ้านบาก
บ้านเอา
ยโสเฮาเนี่ย
บ้านนี่ตัวนี้บ้านใกล้ๆบ้านสนามบ้านบากพี่น้องอยู่ใกล้ๆสนามเลยผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองหรือมาบ้านเพิ่นก็ได้พอเดชาบ้านบากเข้า
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อีกเพิ่นว่าสามเก้าสามห้าสองแม่สาวหน่อยเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม มาเบิ่งแม่บักใหญ่พี่น้องท้องใหญ่ขออนุญาตใจท่ำครับท้องดีเนาะ
บ่ครับตรวจแล้วว่าบ่ท้องบ่ท้อง
โอ้
ผมว่าไม่ห่างอะนะ
ตัวแล้วเป็นงัวแม่ห้างตรวจแล้วเพิ่นว่า
ใส่ก็เลยมาตรวจ
อ้าวเปิดเท่าไหร่บัด
เปิดสี่หมื่นกว่าครับสี่หมื่นหก
สี่เท่าไหร่ฮะ สี่สิบหกเพิ่นเปิดไว้แต่ว่าแม่งามพี่น้องเอาไปใส่ใหม่พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นตรวจแล้วมันหลุดนะครับผมแต่ว่างามนี่ต้นโตดีหนังหนาซายใหญ่นะครับเบิ่งเครื่องเพิ่นนะครับเพิ่นเครื่องดำหางยาวเกือบลากดินพี่น้องน้ำใต้ดีสี่สิบหกเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง งามอยู่พี่น้องนะครับผม ต้นโตผมก็ว่ามันทอง เบื้องต้นโตว่ามันทองเนาะ
ครับ
อ่ะสี่สิบหกฝากเบอร์โทรหนะครับบัดนี้
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
แปดสี่หนึ่ง
แปดสี่หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหกห้า
หนึ่งเจ็ดหกห้าพี่น้องสี่สิบหกเพิ่นเปิดไว้มาจากไสกันฮะ
อำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญ เอามันหลุดเนาะเอาไปใส่ใหม่แม่งามหนังหนาดีพี่น้องสี่สิบหกเอาไปใส่พอดังๆใหม่อ่ะขอบคุณหลายๆมันครับผม
มดโลกดี มดโลกดี
มันลูกดีอยู่เพียงแต่ว่ามันหลุดไปเนาะ
ครับ
อ่ะผมธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมดา ของผมยังสิออกแล้ว ว่ามันสิออกแล้วยังบ่มี <laughs> อ่ะมันเป็นธรรมดา
บ่ครับ
ไปก็ว่ามันต้นต้นโต เออคือครับส่งคืออ่ะรถรถรถพี่น้องอ่ะย่างต่อพี่น้อง ย่างต่อ โอ้ยเบิ่งแม่งอ่ะ ขออนุญาตถ่ายถ้ำครับ แม่บอกไงเพิ่นสิสะดวกให้ผมเพิ่นบ่เนาะเพิ่นพี่น้องงามดี งามเพิ่นบ่สะดวกอ่ะบ่เป็นหยัง ขออนุญาตครับถ่ายถ้ำ สองแม่สาวเด้เนาะครับเนาะ สองแม่สาวหน่อยเปิดไล่แล้วจังไดครับนี่
เปิดไล่ละหาเพื่อนกลัว
เท่านี้ห้าเท่าไหร่
เท่านี้สี่สอง
สี่สองห้า ห้าสองสี่สองห้าสองตัวนี้เฮ็ดเขาแล้วเนาะลูกพ่อใดคือตัวนี้
โอ้จักโคหรอ
บ่แต่ว่าพ่อดังแล้วเนาะเพิ่นแต่งเขามาอย่างดีพี่น้องแต่งเขามาอย่างดีสี่สองห้าสองแม่สาวหน่อยทั้งสองตัวงามดี ลูกมีเรามีก่อนทั้งสองหรอกผมว่าลูกพ่อดังทั้งสองพ่อตนโตดีหน้าตาดีพี่น้อง เบิ่งหนังสร้างท้องข้อเพิ่นงามพี่น้องน้ำไตดีหนังหนาซายใหญ่ตะนอกตั้งตรงขาหน้างามพี่น้องไปเบิ่งหลังบ่ได้มันแน่นพี่น้องเบิ่ง สองตัว ใหญ่กว่ากันตัวนี้หนังหนาซายใหญ่น้ำไตงามพี่น้องงามอยู่หางยาวพร้อมพี่น้องเครื่องดำเด้นะครับผมนี่หน้าตาเพิ่นห้าสิบสองเพิ่นเปิดไว้แม่สาวนะครับผมตัวนี้แต่งเขาเรียบร้อยแล้วแม่สาวคือกัน นะครับผม สีออกกับไรแน่พี่น้องสีบ่แดงเขียนบันไดต้นโตเบิ่ง นะครับมันแน่นแล้วพี่น้องเบิ่งน้ำไตเพิ่นเบิ่งน้องเบิ่งรายละเอียดเอาเด้อพี่น้องอ่านั่นตัวนั้นยาวออกมาแล้วงามดีห้าสิบสองตัวนั้นเปิดไว้เครื่องดำดี ต้นตัวดีหนังหนาสายใหญ่หนังย่นย่นเพิ่นพี่น้องใหญ่ไปหนาเขาเอิ้นนะครับเนาะใหญ่ไปหนาสี่สิบสองห้าสิบสองเพิ่นเปิดไว้สองแม่สาวมาจากไสครับ
จากอยู่นี่แหละอยู่
บ้าน
เชียงหวางนี่
เชียงหวางเอาเนี่ยบ้านสนามนี่ตัวนี้บ้านเชียงหวาง ผู้ใดสนใจก็เอามีเบอร์โทรฝากเบอร์โทรเนี่ย
ไม่ถือ
โอ้เพิ่นบ่ได้ถือจักเทื่อบ้านพ่อหยังเฮ้อ
มาซื้อหางพ่อพาด
พ่อพาดบ้านเชียงหวางพี่น้องผู้ใดสนใจไปหาเพิ่นก็ได้อยู่ติดสนามนี่แหละพี่น้องบ้านเชียงหวางห้าสิบสองเป็นตาซื้อสี่สิบสองหน้าต่อรองพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม งานต่อพี่น้อง นี่บรรยากาศการซื้อการขายงัวควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางแน่นเด้พี่น้องมื้อนี้หนาแน่นอีหลีนะครับเบิ่งบรรยากาศทั่วไปนะครับผมนี่แม่สาวน้อยเพิ่นสะดวกให้ข้อมูลบ่นำบ่ว่า สวัสดีครับสะดวกให้ข้อมูลบ่ครับผมโอ้เพิ่นบ่สะดวกครับบ่เป็นหยังขอบคุณหลายๆครับเอามาเบิ่งแม่นี่ครับผม นี่แม่นึงนะครับแม่ใหญ่ สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายทำ โอ้ว่าเพิ่นบ่โอ้ว่าเพิ่น <laughs> เพิ่นจับไว้ มันระบบมื้อนี้ ยังเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งยัง <laughs> ประมาณคือกัน <laughs> มีแต่บอกหมู่หมัน <laughs> โอ้แม่ลูกลูกงามพี่น้องเดี๋ยวสิย่างเข้าไป แม่สาวบ่ครับ
แม่สาว
เปิดเท่าไหร่ครับตอนนี้
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดแม่สาวหน่อยสามสิบเจ็ดพี่น้อง เครื่องดำดีหางยาวต้นโตน้ำไตดีขออนุญาตถ่ายทำด้วยครับเด้อเปิดสามสิบเจ็ดไว้เนาะแม่สาวหน่อยลูกพ่อใดหูบ่ หูพ่อเพิ่นบ่
เพราะว่าลูกอ่า เออพาวเดิม
ลูกพ่อดังอยู่เนาะเบื้องหน้าตาเพิ่นแล้วลูกพ่อดังอยู่เปิดไว้สามสิบเจ็ดเพิ่นว่านะครับมาจากสิง
มาจากศิลา
ศิลาราชราศีสไลศรีสะเกษพี่น้องสามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยพ่อดังนะครับผมแต่ว่าเพิ่นจื้อซื้อพ่อเพิ่นบ่ได้ปานใดอ้าวฝากเบอร์โทรนะครับถ้ามีผู้สนใจโทรมาต่อรอง
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แปดสองแปด
แปดสองแปด
แปดห้าสามสาม
แปดห้าสามสามพี่น้องแม่สาวหน่อยสามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้เอาขอบคุณหลายๆมันครับผม สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายทำ แม่ลูก แม่บ้านๆพี่น้องไปเบิ่งลูกมันเด้อบาดนี้เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งลูกแต่ว่าแม่นี่ซ้ำนี่เด้อพี่น้องท้องอีกอยู่บ่
ท้องครับ
ท้องแล้วท้อง
สมบัก เค เอฟ สามหนึ่ง
ชื่อสามหนึ่งไว้ป้าโทษเพิ่น
ตัวลูกมันก็เค เอฟ สามหนึ่งที่กัน
โอ้ผมสิพาไปเบิ่งลูกเสื่องไว้ซะก่อนเดียวนี่เนาะ
ครับ
ผมเห็นแล้วมันงาม <laughs> แต่ว่าผมเสื่องไว้เบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องแม่นี่สีบักตาลสุก สีเข้มพี่น้องนี่แม่เพิ่นนี่พี่น้องแม่บ้านๆสูงร้อยประมาณร้อยสามสิบได้มาเบิ่งลูกมันบานพี่น้องผมเห็นแล้วผมเสื่องไว้ซะก่อนมาเบิ่ง โบ้ยพี่น้องเบิ่งลูกแม่ได้พี่น้อง เค เอฟ สามหนึ่งลูกแม่ได้นี่ บ่แม่นลูกผู้ต้นโตหน้าตา หนังหนาพี่น้องหนาดีแขนดีแต่ว่าแม่ท้องแล้วพี่น้องใส่พอกะไว้เบิ่งเครื่องเพิ่นเครื่องเพิ่นต้นโตดี ใส่พอกะไว้เนาะมันให้ลูกงามใส่พอกะไว้เลย
ครับ
อ้าวฝากเบอร์อ้อเบอร์เท่าไหร่ลืม
ห้าสิบเจ็ดครับ
เนี่ยราคาห้าสิบเจ็ดอนาคตลูกมันพี่น้องแล้วก็ในทองอีกซื้อสองได้สามห้าสิบเจ็ดพี่น้องเอาไปรุ่นเอาลูกแม่แม่อีกก็เป็นไปได้เนาะเอาฝากเบอร์โทรในบัด
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์แปดเก้า
หกสองสี่
หกสองสี่
สามหนึ่งสามห้า
สามหนึ่งสามห้าพี่น้อง อุ้ยราคานี่พ่อต่อรองพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
อ่ะงานต่อพี่น้อง สุดยอดเลยนะครับผม เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย หน้าแน่นอยู่พี่น้องนะครับผมเบิ่งโซนในแห้งแน่นนะครับผมโซนในแห้งแน่น นะครับมีแต่ง่วงงามหลายนะพี่น้องบ่ฮู้เพิ่นสิสะดวกให้เพิ่นเบิ่งบรรยากาศนะครับการซื้อการขาย นะครับผม
ธรรมดาละพอตอนมื้อเนี่ย
โอ้ยเบิ่งแม่นี่คือมันงามพี่น้อง สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายทำ โอ้ยพี่น้อง ขออนุญาตด้วยครับเด้อแม่บักใหญ่ท้องบ่ครับ
หัวครับหัวสาวน้อย
ว่าสาวแต่งเขานะครับผมงามดีโอ้เขาธรรมชาติโอ้ยหน้าตาลูกพ่อใดฮึ
ลูกซี่ไว้ครับ
ลูกซี่ไว้ศูนย์เก้าหกพี่น้องโอ้ยงามดีหน้าตาเพิ่นเบิ่งท้องเพิ่นนะครับเบิ่งตะนอกตั้งตรงขาหน้าสูงร้อยสี่สิบห้าได้พี่น้องน้ำไตเพิ่นลูกซี่ไว้นะครับผม เครื่องดำงามดีพี่น้องอุ้ย งามดี พร้อมผสมเนาะพร้อมผสมแล้วสูงร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่เนาะความสูงเพิ่น สิบกว่าเดือนโอ้ย
หาต้องสิได้สองปี
ใกล้สิสองปีแล้วเนาะพร้อมสิผสมแล้วนะครับผมมางามเดี๋ยวเนาะพี่น้องลูกซี่ไว้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดหาเก้าครับ
ว้าย ราคาห้าสิบเก้าพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย มาจากไสครับ
ไส้มุ่นครับ
ไส้มูลเดี๋ยวโสธรเฮาเนาะฝากเบอร์โทรหนะครับบัดนี้
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดหกสอง
แปดหกสอง
เจ็ดเก้าสี่เจ็ดครับ
เจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ลูกซีวายศูนย์เก้าหกพี่น้องข้อต่อรองงามดีพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมงามอยู่พี่น้องเบิ่งเอานะครับผมลูกซีวาย นะครับผม อย่างไปส่วนใหญ่โอ้ยมาเบิ่งแม่เบิ่งใหญ่ป้าโธ่ ว่ายังไม่ใหญ่สิพี่น้องสายหูสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายทำสะดวกบ่น้อครับ บักใหญ่โอ้เพิ่นบ่สะดวกเอ้ยมาเบิ่งสร้างขออนุญาตถ่ายจักหน่อย <laughs> มันใหญ่งามดีอีหลีพี่น้องเพิ่นบ่สะดวกให้ข้อมูลแต่ว่าใหญ่อีหลีงัวใหญ่เพิ่นพี่น้อง ย่างต่อพี่น้องมาทางนั้น สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายทำสะดวกบ่ครับ ใช่ก่อนครับ ได้เนาะได้ทั้งสองนี่ล่ะสายบ้านๆเฮาพี่น้องอันนี้เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ สามสิบสามท้องบ่ฮึ ว้ายท้องใกล้สิออกแล้วพี่น้องสามสิบสามแม่บ้านๆแต่ว่าท้องแล้ว สายนี่ท้องออกลูกดีเลี้ยงง่ายพี่น้องงัวบ้านเฮาเลี้ยงง่ายเครื่องพานะครับผมเครื่องอมสีกาบไรเขาเอิ้นสีกาบไรครับผมสามสิบสามเพิ่นเปิดไว้ท้องแล้วใกล้สิคลอดแล้วเบิ่งเครื่องเพิ่นเบิ่งท้องเพิ่นพี่น้อง เบิ่งนมเพิ่นนะครับผมโอ้ยพี่น้องผู้ใดสนใจเดี๋ยวผมสิขอเบอร์โทรเพิ่นไว้ แม่บ้านๆสามสิบสามเพิ่นเปิดไว้ท้องใกล้คลอดเอามาเบิ่งแม่แม่สาวเดือนนั้นนี่เนาะ ท้องบ่ บ่ทันท้องพี่น้องแม่โตยาวอาลาดพี่น้องสีแดงเข้มนะครับน้ำไต้กระชับงามดีพี่น้องแม่สาวบ่ทันท้องอยู่นะครับผมเดี๋ยวมาฟังราคานำเพิ่นเปิดเท่าไหร่แม่นี่ สามสิบห้าสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ยสามห้าสามสามแต่ว่าท้องแล้วใกล้คลอดแล้วมาจากไสเหรอ
สายมนต์ครับ
ไส้มุ่นยโสธรเฮาเอ้าฝากเบอร์โทรนะครับอันนี้
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
ห้าหกหกสอง
ห้าหกหกสองมาจากไส้มุ่นพี่น้องแม่นั่นเป็นตาสื่อแห้งพี่น้อง
ใกล้สว่างแล้ว
ใกล้สิออกแล้วเอาไปกินน่องได้เลยเพิ่นว่านะครับผมเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม นะต่อพี่น้องอุ้ยแม่บอกไง <laughs> งัวดันมันก็ดันดีเลยตัวนี้ โอ้ยดันดันดันมันยานรถ อ่ะยานต่อพี่น้อง บรรยากาศการซื้อการขาย เสียเสียไปโซนนอกรถกำลังออกพี่น้องขออนุญาตโอ้ยตายงัว ขออนุญาตครับอ่ะ ยานต่อครับมาเบิ่งงัวงามทางนี้พี่น้อง ทางสีจะมีงัวงามหลายพี่น้องนะครับผมอ่ะ ยางต่อพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายทำครับผม
ครับครับ
แม่สาวเนาะ
แม่สาวสิบแปดเดือนครับ
ต้นโตยาว สิบแปดเดือน
ครับผม
สิบแปดเดือนสีแดงเข้มเนาะพี่น้องเนาะสีแดงเข้มลูกผู้ใดเหรอ
อ๋อเขาก็ว่าลูกพริกแดงเหรอครับแต่บารมีครับ
โอ้ เขาว่าลูกพริกแดงแต่ว่าเขาบ่มีใบมีหลอดเบิ่งสูงร้อยสี่สิบได้ข้างหลังเพิ่นน้ำไตเพิ่นพี่น้องเครื่องเครื่องดำเพิ่นพี่น้องต้นโตดียกดีนะครับผมงามดี เบิ่งทางนี้สีแดงเข้มเลยมาเบิ่งอีกทางนึงพี่น้อง อ่าเบิ่งอีกทางนึงหน้าตาเพิ่นพี่น้องสีแดงเข้มนะครับผมพี่น้องเบิ่ง งามต้นโตดีตะนอกนะครับตั้งตรงขาหน้าเบิ่งเอาพี่น้องมาฟังแล้วครับเปิดเท่าไหร่เหรอ
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าพี่น้องอุ้ยโตบักใหญ่สี่สิบห้าใหญ่ด้วยครับสูงร้อยสี่สิบบวกได้นะครับผมงาม นะครับผมสี่สิบห้า
ที่ร้อยโลครับ
ส่งฟรีอีกร้อยโลเพิ่นว่าจะราคาได้กันเนาะ ส่งฟรีอีกร้อยโลเอาฝากเบอร์โทรในบัดนี้
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หก
สามสองศูนย์ศูนย์ครับ
สามสองศูนย์ศูนย์ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ต่อรองได้อีกได้สี่สิบห้าบอลว่าสี่สิบห้าเลยพี่น้อง
ว่าอยู่อาจสามารถครับ
ส่งฟรีอีกอยู่อาจสามารถเนาะ ว่าอาจสามารถอยู่น้ำหอยเตาพุ่นละเนาะ
ครับ
อ้าวผมขอบคุณหลายๆมานครับผม ยังต่อครับผม บรรยากาศพี่น้องโอ้ย <laughs> อีหลาอีหลาอีหลามันของขา ของของของ เออได้แล้ว มันตื่น ตื่น อ่ะเรื่องบรรยากาศการซื้อการขาย มันเจียงเชียงอยู่มันตื่นนี่อย่างเลยเฮ้ย มันตื่นนี่อย่างวะมันตื่น
ผูกเสียมันขายแม่กับน้องมัน
โอ้ มันก็เลยย่านเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
สามสิบแปด
สามสิบแปดห้าร้อยคนว่าอุ้ยเบิ่งพี่น้องแม่สาวน้ำไตดีน้ำไตกระชับดีนี่น้ำไตกระชับพี่น้องเบิ่งเอาอยากย้อนแสงจังหน่อยมาเบิ่งทางนี้พี่น้อง ต้นโตดีพี่น้องเปิดสามสิบแปดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยอีหลา โอ้มันนี่ มันอยากตื่นเต้นเนาะงามอยู่ได้พี่น้องต้นโตดีอยู่
สดชื่น
หนังหนาดีนะครับผมหนังหนาดี พร้อมผสมแล้วพี่น้องนะครับผมสามสิบแปดห้าร้อยสามสิบแปดด้วยเนาะสามสิบแปดห้าร้อยแม่นบ่ฮึโอ้ยราคาพอต่อรองต่อรองได้อยู่เพิ่นว่ามาจากไสครับ อาจสามารถร้อยเอ็ดเท่าเอาฝากเบอร์โทรนะครับถ้ามีผู้สนใจ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
แปดแปดสาม
แปดแปดสาม
เก้าหนึ่งสี่เก้า
เก้าหนึ่งสี่เก้าพี่น้องพอลองได้อีกสามสิบแปดห้าร้อยงามอยู่น้อง นะครับผมว่าแม่สาวเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม อันนี้ต่อพี่น้องโอ้ยมาเบิ่งพอพันธุ์ดำมืด พอพันธุ์ของผู้ใดเนาะพอพันธุ์ดำนี่ดีสุดยอด โอ้โห มันดินมันดิน พอพันธุ์โตบักไงพี่น้องอ่ะ บ่มีเจ้าของนะเพิ่นอันนี้ไว้ ย่างมาทางพี่พี่น้องอ่ะ โอ้ยนี่แต่สายเหนือทางพี่พี่น้องสายเหนือโตบักใหญ่ปุ้ยพี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่แล้วเพิ่นผูกไว้พี่น้อง โตบักใหญ่งามอยู่นะครับผม เนี่ยมีแต่พอพันธุ์นะครับผมเพิ่นผูกไว้โตบักใหญ่นะครับผม เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง มื้อนี้ บ้านสว่างมาสายจังหน่อยพี่น้องนะครับมาสายจังหน่อย นะครับก็เลย บ่ค่อยได้รายละเอียดปานใดพี่น้องก็ขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นะครับขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นะครับผมมื้อนี้รายละเอียดอาจจะบ่ได้หลายปานใดนะครับผม นายฮ้อยเพิ่นก็เริ่มจะซาๆไปแล้วนะครับผมเริ่มจะออกสนามไปแน่นะครับผม ก็คงสิพาพี่พาน้องออกมาถ่ายทำได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกับพี่ครับน้องอีกครั้งหนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์บ้านสมหวังวัวงามไว้นำแน่พี่น้องนะครับผมนะครับผมอ่ะ พบพอเพื่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เอา ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องนะครับผม นะครับผม อ่ะชมบรรยากาศแล้วก็สวัสดี นะครับผม